คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง หมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ โอเคก็ต่อจากเมื่อวานนะทุกคนที่บอกว่าจะมาเล่นจากทุนเอ่อกานิชาเนาะแต่ว่า ก็ไม่ได้มานะหลับ อ่ะรอบนี้ก็มีแมวเข้ามาในช่วงเวลา jackpot time เนาะ อ่าก็เป็นช่วงบ่ายนะ ช่วงบ่ายนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะไม่ค่อยมีคนเล่นเยอะสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าไม่เห็นมีใครส่งรูปเข้ามาเลย ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคนไป let's go อ่ะมาทุกคนทุนสามร้อยสิบสองบาทนะเหลือจากเมื่อวานนะ จัดไปเลยนะเบ็ดยี่สิบ ห้าวหาญมาก ได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่ว่าจากเมื่อกี้นะที่ ดูพี่คนนั้นเขาส่งรูปมาเข้ามาในกลุ่มนะก็แมวก็น่าจะมาอยู่นะทุกคน อือหือ อือหือ รู้สึกเหมือนจะเสียงเสียงจะเปลี่ยนไปนะทุกคนก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะหมกก็รู้สึกว่าจะไม่สบายแล้วนะหนึ่ง เจช่องแรกเออ พัดพัดช่องแรก อือหือไม่มีตัวคูณอื้อหือมาแบบว่าไม่ทันได้ตั้งตัวห้าตัวไปเลยดี มา ปีแรกนะก็กำลังเสียวๆอยู่เลยนะทุกคนเพราะว่ากลัวมันจะเกลือนะ เจมาช่องสอง อือหือ อือหือเจช่องสาม อือหือ ตัวคูณไม่มาเลย อือหือ โอ้โห ให้ตายเถอะ เบ็ดยี่สิบ พัง พังพินาศเลย เบ็ดยี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบ ทำไมได้น้อยจังวะ ดอกสุดท้าย โอเค ถือว่าดอกสุดท้ายก็ยังจบสวยอยู่ เค ช่องแรก พัด ช่องสอง เค อื้อหือ แม่งเหี้ย แม่งลงสลับกัน อื้อหือ ดูดิ เคกับพัด อ่ะ พันห้า ถือว่า ก็พอรับได้นะทุกคน แต่ว่ามันก็ เบ็ดยี่สิบอะ ไอ้สวย ซูชิข้าวปั้น เค อืมเฮีย คูณแปด หกร้อยสี่สิบ ไอ้เฮีย คือได้แมวไปอีกทุกคนเฮีย ว้าว พันเจ็ด ว้าว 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 พันห้า เฮีย สวยงาม แตกนอกเยอะกว่า ฟรีสปินอีกนะทุกคน สี่พันสามอ่ะ เฮีย เกินไป เกินไปนี่คือหมายถึงฟรีอ่ะ เกินไปให้แค่พันห้า มันโบบะเอาเรื่องเลยนะทุกคน ข้าวปั้น มา ขออีกทีหนึ่ง รอบแก้ตัว อ่า โอเค อ่ะ รอบนี้ให้แก้ตัวนะ ขอโบ๊ะบะ คูณสิบแปด สองร้อยแปดสิบแปด อื้อหือ โอ้โห ดอกสุดท้าย ไอ้เหี้ย เกินไปอ่ะ ไอ้เหี้ย ยิ่งกว่ารอบเมื่อกี้อีก หกร้อยยี่สิบ รับไม่ได้ โอเค ช่องสอง โอเค อือหือ อือหือ ยังต่อ อื้อหือ โอเค ทุกคนพอแค่นี้ดีกว่านะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเนาะ ก็ปั้นมาจากเมื่อวานนะ ทุนเหลือ สามร้อยสิบสอง บาท ถือว่า โอเคเลยนะทุกคน โคตรโบ๊ะบะ ก็คือแตกนอกเยอะกว่าในฟรีอีกนะ ในฟรีก็คือแทบจะไม่ค่อยจ่ายเลยนะทุกคน ผิดหวังมากนะ กับเบทยี่สิบ ฟรีสปิน โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย